คำอธิษฐานยกโทษให้ผู้อื่น เพื่อปลดปล่อยท่านออกจากรากขมขื่น ให้ท่านได้รับการรักษาโรค และเปิดประตูสู่พระพร ขอให้พี่น้องอธิษฐานออกเสียงดังตามนี้นะคะ ข้าแต่พระเจ้า ลูกตัดสินใจ ยกโทษให้กับทุกคน ที่ทำร้ายจิตใจลูก ทำให้ลูกเสียใจ ทำให้ลูกโกรธ ไม่ว่าเขาจะมีชีวิตอยู่ หรือได้ตายไปแล้วก็ตาม ลูกขอยกโทษให้กับ และให้พูดชื่อคนที่พระเจ้าสำแดงขึ้นมาในใจของท่านนะคะ พระเจ้า ลูกขอพระองค์ ทรงอภัยบาปให้กับลูก ที่ลูกได้โกรธเคืองเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน และขอโลหิตของพระเยซู ได้โปรดชำระลูกให้เป็นผู้บริสุทธิ์ ต่อหน้าพระองค์ และลูกขอเชิญพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า องค์พระเยซูคริสต์ ได้โปรดเมตตา แตะต้องลูก รักษาลูกให้หายป่วยอย่างอัศจรรย์ ปลดปล่อยลูก ออกจากอำนาจมืดทุกชนิด และเปิดประตู เทพระพรลงมาในชีวิตของลูก ลูกอธิษฐานต่อพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน